สวัสดีค่ะ ร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์ค่ะ คันนี้เป็นคันที่สองของลูกค้า ต้องกราบขอบคุณลูกค้ามากๆเลยค่ะ ที่ไว้วางใจนะ ออกรถคันใหม่มาก็ต้องมาให้พี่ขวัญนะคะ ดูแลให้ คันนี้เป็นยังไง เดี๋ยวเล่าให้ฟังเลย ทีแรกลูกค้านัดมาแค่ร้อยวัตต์คู่เดียว หนูไม่ได้ป้ายยาใด ๆ เลยค่ะ ลูกค้าเขามาถึงเขาบอกเลยเขาทักมาก่อนแล้วว่าถ้าอยากจะติดร้อยวัตต์อีกคู่หนึ่งได้หรือเปล่าได้เลยค่ะ ไม่มีปัญหากับ BMW อาร์ หนึ่งสองห้าศูนย์ อาร์ ที นะ ประมาณนี้เลย ตำแหน่งการติดตั้งไฟสปอตไลท์ร้านขวัญก็นี่ค่ะ คู่บนร้อยวัตต์ คู่ล่างร้อยวัตต์เป็นประมาณนี้เลยอ้าวสเต็ปไฟเป็นยังไงพี่ขวัญ
ตอนนี้ BMW นะครับผมหรือว่าพวก Harley หรือ BMW หรือรถเก๋งต่างๆนานานะ ตอนนี้ทางเรามีชุดรีโมทแล้วนะครับผมครับเป็นชุดรีโมทของเราเองเลยนะครับคือการทำงานคืออยู่ฝั่งนี้เลยนะครับผม
ใช่ค่ะ
บี เอ็ม มาติดฝั่งนี้เลย อันนี้ติดร้อยวัตต์ไปสองคู่ก็จะมีชุดรีโมทพร้อมกันเลยสองตัวนะครับผมครับ
อือฮึ
ทำอะไรได้มั่งนะครับผมฮะเลือกใช้ได้ตามอิสระเลยนะ คือกดไฟขาวก็ได้นะครับผมฮะหรือว่าจะกดไฟเหลืองได้หมดเลยกดวนลูปไปเรื่อยๆนะครับผมฮะกดค้างคือดับนะครับผมฮะสเต็ปกระพริบนะครับผมก็จะมีสเต็ปให้เลือกมันสี่สเต็ปนะครับผมฮะดูประมาณนี้เลยครับผมครับนี่ครับ อ่าโอเค ส่วนใหญ่แล้วลูกค้าหรือคนขับ จี เอส หรือว่าคนขับ Touring เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขาจะเปิดสีขาวค้างไว้หรือสีเหลืองค้างไว้ตอนกลางตอนกลางวันนะแล้วตอนเนี้ย ก็จะกลายเป็นคู่บนจะกลายเป็นตัวเปิดทางปั๊บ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 ไปอะไรประมาณนี้นะครับผมฮะแล้วที่สำคัญนะก็ อีกอย่างหนึ่งคืออะไร อ่าบีบแตรแล้วไฟกระพริบด้วย นี่ครับ
โอเค
โอเคแล้วก็สวิตช์อยู่ประมาณนี้เลยนะครับผมฮะอ่า
รู้เรื่อง อา โอเคเอาละค่ะสำหรับ
ก่อนมันดีอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหมฮะสายไฟไม่รกนะครับผมฮะแล้วก็เดินสายไฟง่ายมากถามลูกค้าเด็กถ้าไม่อ่า
สายไฟ
สายไฟ เดินเดินสายไฟนี่แทบไม่มีให้เห็นสายไฟเลยไหมฮะเพราะว่าเป็นสีรีโมทแล้วก็
<coughs>
คำถามที่พบเยอะคือว่าแบตเตอรี่หมดบ่อยไหมเออประมาณปีถึงปีครึ่งนะครับผมมาอยู่การใช้งานแต่ใช้เยอะก็อยู่ประมาณปีหนึ่งนะถือว่าใช้ไปแล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้ก็ประมาณปีครึ่งอ่ะประมาณนี้นะผมฮะส่วนแบตเตอรี่ซื้อได้ที่เซเว่นนะครับมีขายทั่วไปนะครับผมครับโอเคเลยฮะ
อืม อืม เอาละค่ะลูกค้าท่านใดค่ะ
อ่า
สนใจอยากติดตั้งค่ะ ชุดไฟสปอตไลท์แล้วก็ลูกเล่นใหม่ของร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์เป็นสวิตช์รีโมทเก็บงานง่ายนะคะ เนียนมากๆเลยปกติก็เนียนอยู่แล้วนี่เนียนเข้าไปอีกนะเพราะมีสวิตช์รีโมทนะ มันก็ไม่ทำให้สายไฟระยงระยางนะ เป็นประมาณนี้เลย ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้เลยที่ขวัญมอเตอร์ซาวด์
ดูหน้าก่อนดูหน้าด้วยดูหน้าเลยไปหน้าอีกรอบนึงดูประมาณนี้เลยอ่ะวิดีโอเลย
นี่นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อได้ที่ขวัญมอเตอร์ซาวด์ได้เลย สวัสดีค่ะ
Yeah, baby.
<laughs>